สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ D condo รัตนาธิเบศร์ค่ะ โบจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมนะคะ ซึ่งโครงการแห่งนี้ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์เดินทางได้อย่างง่าย และก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีสายสีม่วงนะคะ สถานีไซม้าค่ะ และสำหรับโครงการแห่งนี้นะคะ ด้านในโครงการค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ มีห้องฟิตเนสให้ลูกบ้านได้มาออกกำลังกายด้วย ส่วนด้านนอกโครงการแห่งนี้นะคะ ก็อยู่ใจกลางชุมชนเลยค่ะ เดินทางได้ง่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าค่ะ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะ หรือจะเป็นเอสพลานาดรัตนาธิเบศร์ใกล้บิ๊กซีและเทสโก้โลตัสอีกด้วยค่ะ ส่วนห้องที่โบจะพาไปชมกันอยู่ที่อาคาร A ชั้น 6 ค่ะ อยู่มุมสูงเลย อากาศดีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวในห้องจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวโบพาทุกท่านขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและห้องที่โบพามาชมกันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้น 6 อาคาร A ค่ะ ห้องเลขที่ 115/141 ค่ะ เดี๋ยวโบพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ ค่ะและห้องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 29.15 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้นะคะเราจะมีการทาสีไว้เป็นสีชมพูเหมาะสำหรับท่านไหนที่ชอบสีชมพู หรือว่าเสริมสิริมงคลให้กับคุณได้ด้วยนะคะสำหรับภายในห้องค่ะเดินเข้ามาเราจะเจอกับห้องโถงก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นมุมรับแขกค่ะ มุมรับแขกตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถวางโซฟาวางโต๊ะชั้นวาง หรือว่าติดตั้งทีวีได้เลยนะคะ และที่ถัดมาค่ะก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งห้องนอนตรงนี้ค่ะ เราจะมีประตูบานสไลด์แยกส่วนของพื้นที่ห้องนอน พื้นที่ห้องนอนค่อนข้างกว้างนะคะ วางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ และก็ยังสามารถวางตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ ส่วนอีกหนึ่งมุมที่โบจะพาไปชมกันค่ะ จะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวที่นี่นะคะ ก็จะมีชุดครัวไว้ให้ครบเลยค่ะ ก็สามารถนะคะทำครัวที่คอนโดแห่งนี้ได้ เปิดระบายอากาศได้ด้วยนะคะ และที่ติดกันก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมดีคอนโดรัตนาธิเบศร์นั้น เริ่มต้นจากถนนงามวงวาน มุ่งเข้าสู่ถนนรัตนาธิเบศร์จากนั้นขับตรงมาประมาณ 6 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะที่โบพามาชมการถูกใจกันไหมคะกับ D condo รัตนาธิเบศร์ค่ะ ท่านไหนที่สนใจเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดหมายเพื่อมาชมสถานที่จริงได้ค่ะ ผ่าน 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ ทั้ง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองให้คุณได้เลือกอีกมากมายเลยค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ โบจะพาไปชมบ้านคอนโด หรือว่าอาคารพาณิชย์ที่ไหน ติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ